สมมติว่านี่เป็นเม้กที่ยังไม่ได้ดังกูจะ drop ไหมวะเพราะว่าผู้หญิงรู้ว่ากูมีลูกอะไรเคยคิดไหม
ผมไม่แคร์ ให้พื้นที่กับเขาถ้าเกิดว่าผมบอกว่าผมไม่มีลูกแล้วไอเด็กคนนี้ที่เดินกับผมไปตลาดนั่นนู่นนี่มันคือใคร
เคยท้อแท้จนแบบไม่อยากจะร้องเพลงไหม
ผมรักเสียงเพลงมากนะดนตรีเนี่ยเป็นสิ่งที่ดึงผมขึ้นมาจากขุมนรกเลยด้วยซ้ำไป ผมเนี่ย low class ที่สุดแล้วผมเป็นเด็กดมกาวดมน้ำมันดมทินเนอร์ดึงดาวเดินตาลอยนะ ถ้าเกิดว่าผมรวย100 ล้านจริงๆอ่ะผมก็เลิกร้องเพลงละแล้วก็ผมจะไปบวช
ทำไม
ผมว่าคนจริงจังกับคนจริงใจกับผมมันไม่ค่อยมี
ผู้ใดกำลังเบิ่งคลิปนี้อยู่ครับเบิ้ลอยากขอกำลังใจโดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อครับเด้อเวลาเบิ้ลมีคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้ฟ้าวมาเบิ่งก่อนผู้อื่นครับอย่างไรก็ฟ้าวกดในเด้อกดซอยในเด้อครับเด้อกดมองนี่ครับซอยแน่ซอยกดแน่ สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการเบิ้ล AM ครับต้องบอกว่าวันนี้เป็น guest ที่พิเศษมากๆครับจริงๆเนี่ยน้องชายคนนี้นะฮะอยากจะมามากๆเป็นสุภาพบุรุษที่มาแรงแซงทางโค้งของทุกคนในวงการเรียกว่าลูกทุ่งอินดี้กับหนุ่มที่มีมาดเข้มรอยสักพร้อมซิกแพคครับเม้ก อภิสิทธิ์ครับผม
สวัสดีครับ
เบิ้ลกับเม้กนี่สนิทกันตั้งแต่ช่วงแรกคือรายการศึกพันดนเพลงช่องวัน
ใช่ครับ
ตอนนั้นคือเลือกอยู่ทีมพี่เบิ้ลพี่เบิ้ลเป็นโค้ชเพราะอะไรถึงอยากอยู่กับพี่เบิ้ลในตอนนั้น
ตอนนั้นมีความรู้สึกว่ามีอะไรที่มันเหมือนกันคล้ายๆกัน
เรื่องอะไรบ้างครับ
น่าจะเป็นการร้องแล้วก็สไตล์ การพูดอะไรเงี้ยน่าจะเข้ากันได้
ก่อนจะมามีชื่อเสียงในปัจจุบันเราอยากจะให้เม้กเล่าความเป็นมาก่อนจะมาเป็นเม้ก อภิสิทธิ์ในวันนี้ว่าก่อนเข้าวงการเนี่ยเรามี ความลำบากยากเย็นขนาดไหนและมีการรักในเสียงเพลงที่เป็นความฝันขนาดไหนครับ
ตอนเริ่มประกวดตั้งแต่แรกก็ประกวดไมค์ทองคำก่อน
ไม่ต้องคำปีอะไรครับ
ปี6
คือเราชอบการประกวดหรือว่าเราแค่อยากมีพื้นที่ในการแสดงการร้องเพลง
ใช่ผมแค่อยากมีพื้นที่ในการแสดงแล้วก็อยากให้คนรู้จักเราได้เร็วขึ้นผมคิดว่าการออกทีวีมันคนมันเห็นได้ง่ายกว่า
แล้วถ้าเกิดว่าวันนั้นเราดันเป็นแชมป์ไมค์ทองคำคิดว่าเส้นทางของการเป็นศิลปินในแบบปัจจุบันเนี่ยมันจะคนละทางไหม
ผมมองไม่ออกเลย
มองไม่ออก
ว่าผมจะเป็นลักษณะไหน
หลังจากประกวดเสร็จมันไม่สำเร็จไม่ได้แชมป์แล้วไปยังไงต่อ
มัน ไม่ ได้แชมป์เป็นนักร้องรับจ้างรถแห่
ได้วันเท่าไหร่ครับ
ครั้งแรกร้องได้วัน400
เราชอบด้วย
ชอบด้วยแล้วก็ไม่ได้คิดว่าแบบมันจะทำรายได้ให้กับตัวเองแล้วก็เลี้ยงดูตัวเองได้ขนาดนี้
แล้วหลังจากนั้นคือพี่ก็เห็นเม้ก อภิสิทธิ์สู้ในการ cover เพลง
ใช่ cover แล้วก็ทำเพลง
เราลงทุนเองไหมจ่ายเองไหมตอนนั้น
ตอนนั้น cover ทำเองครับตอนแค่ cover แล้วก็ พอมีพี่จอนนี่ชวนเข้ามาอยู่ด้วยเขาก็ทำเพลงให้แล้วจะทำมาประมาณ6เพลง
อยู่กับพี่จอนนี่มากี่ปีแล้วครับ
ปีนี้เข้าปีที่5
1 2 3 ปีแรกอาจจะลุ่มๆดอนๆ
ใช่โควิดด้วย
ด้วยการที่แบบคนยังไม่ได้แบบรู้จักเยอะแล้วก็ช่วงสถานการณ์โควิดไปยังไงมายังไงถึงได้มาเข้าค่ายจอนนี่มิวสิก
พี่จอนนี่นี่เห็นผมในรถแห่ใน YouTube ครับ ร้องเพลงค่ายแกชื่อเพลงบักหมาน้อยบักหมา น้อยจนกลายเป็นหมาขี้เฮือน เพลงของอาจารย์รามินต้นแก้วใช่แกก็ดึงเข้ามา โทรเข้ามาพูดฮัลโหลน้อง
เสียงเรา
อยู่ไสน้องผู้ใดวะ กดว่างไปเที่ยนึงโทรมาอีกมึงเป็นไผนี่มึงคือจังมาเอ็นว่อแว่ลีลาก็กูแถมมึงสิมาอยู่ก็กูบ่นี่ว่าซั่น
เออ
เนี่ยพูดกันอย่างเงี้ยอยากสร้างงานก็โตอ่ะมันเป็นจังไดเนาะครับไอ้ซื้อขายจังไดเสียกน้องเสียกยอดอย่างเดียว
พี่จอนนี่จีบนานไหมกว่าจะมาอยู่กับเขา
เป็นเดือนอยู่นะครับ
แล้วตัดสินใจยังไงถึงแบบมาหาจอนนี่ดีกว่า
ผมว่าตอนแรกอ่ะมันมีค่ายมาจีบอยู่เหมือนกันมีแกมมี่มีครูสลาก็อยากให้ไปอยู่บอกว่าบักหลาอย่าพามีค่ายเด้อลูกผมก็เลยไม่กล้ามีค่ายตอนนั้นก็เป็นความฝันของนักร้องลูกทุ่งเกือบ
อืมอืมอืม อืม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 
100%เลยที่แบบอยากไปอยู่ครูสลาอะไรเงี้ย
พี่ก็เคยทักหาเหมือนครูไม่ได้มีการตอบกลับมา ก็เลยไปถามครูว่าครูครับทำไมถึงไม่ได้ตอบผม เอ้าเบิ้ลทักไปว่าครูคือบ่เห็นกูก็เลยกลับไปเช็คFacebook
อืม
ที่กูทักสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ครูสลาเป็นเพจครูผวา กูทักผิด อันนี้พูดเล่นตอนนั้นก็ทักเคยทักจริงแต่ว่าช่วงนั้นแม่งเหมือนลูกครูเขาเล่นแล้วเขาจะเอาบอดี้เช็คในเพจนะ
อืม ใช่
ถ้านั้นก็อาจจะได้ไปอยู่ครูเลยอะช่วงนั้น
ก็จะเป็นทรงไหนคิดว่า
ไม่รู้อาจจะเป็นแบบในลมเงาไอ้ม่อนแค่ในไพ่หรือมั้ง
โอ้โห
อาจจะท่านในฝืนหรอกอาจจะยังแบบเป็นเด็กหน่อย
ถ้ายืนร้องเพลงสิเป็นจังไดเอ้า
ก็จะก๊อปปี้บาวี่จักหน่อยให้มันฉีกหนี้จากม่อนแค้นก็จี
เนี่ย
เพราะในก็มีมันมีส่งไอ้ไพ่กันแนวนี้เนาะไอ้ม่อนแค้นก็สิแบบ
อ่ะ นี่ มืออย่าตก
มืออย่าตกอย่างเดียวไอ้ก็ต้องไปทางนี้แล้วแต่ก็เป็นแบบ ลองเพลงแล้วก็สู้ คือโรนัลโด1 เดือนตัดสินใจเข้าค่ายพี่จอนนี่ทำกี่เพลงถึงจะสำเร็จ
ครับ ตอนแรกมีเพลงที่เป็นเพลงเร็ว
อืม
ก็เปิดตัวก็
ชื่อเพลงว่า
อยากเมาทักแชทเพลงสองนี่โชคดีเด้อ
โชคดีเด้อเพลง 3
ครับ แสดงอาการ
แสดงอาการนี่กำลังมา
ครับ
เพราะว่ามีคนเหมือนเริ่มรู้จักเริ่มเล่นแต่ก็ยังไม่ได้มีคอนเสิร์ตเยอะ เมกมีลูก1 คน
ครับ
ชื่อว่า
เสือ
ตอนนี้กี่ขวบ
ตอนนี้จะเข้า7 ขวบแล้ว
เรามีเขาตั้งแต่เราอายุเท่าไหร่
19
เขาเป็นอีกส่วนหนึ่งไหมในชีวิตเราที่ทำให้เราแบบอยากหาเงิน
เขาเป็นส่วนสำคัญ
มันขับเคลื่อนด้วยเขาด้วยไหมบางส่วน
การมีลูกเนี่ยมันจะทำให้เราดูเป็น คนที่มีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้นเราอยากจะทำอันนั้นอันนี้มากขึ้นเพื่อให้ลูกเรา
สมมติว่านี่เป็นเม้กที่ยังไม่ได้ดัง ถ้าตอนนั้นเฮ้ยถ้ากูมีเพลงมีกระแสกูจะ drop ไหมวะเพราะว่าผู้หญิงรู้ว่ากูมีลูกอะเคยคิดไหม
ไม่ผมไม่แคร์ผมไม่แคร์ ไม่แคร์แล้วครับ
เพราะเรามองยังไงเรื่องนี้
ผมมองว่าเรื่องลูกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องอันนี้อยู่แล้วครับให้พื้นที่กับเขาเพราะว่า ถ้าเกิดว่าผมบอกว่าผมไม่มีลูกแล้วแบบแล้วไอเด็กคนนี้ที่เดินกับผมไปตลาดนั่นนู่นนี่มันคือใครอะไรเงี้ยผมจะให้พื้นที่ตรงนั้นกับเขา
เรากลัวว่าอย่างหนึ่งคือพี่ก็คิดนะว่าแบบถ้าวันหนึ่งเรามีพื้นที่ของตัวเองในการที่จะเป็นคนดังแล้วคนที่อยู่ข้างๆเราเขารู้สึกว่าเขาอยู่ในมุมมืดที่แบบพ่อกำลังถูกแสงไฟสว่างสาดถ้าวันหนึ่งพ่อไม่แบ่งไฟให้ผมบ้างผมอาจจะไม่มีความอบอุ่นพอที่จะอยู่ข้างๆพ่อแต่โชคดีตรงที่ว่าเม้กเป็นคนที่ไม่ทำแบบนั้น
อืม
ทุกครั้งที่เม้กได้ไฟสาดมาที่ตัวเองเขาจะส่ง ไฟนั้นไปให้ลูกหมดให้คนรักลูกของเขาแล้วก็ให้คนรู้ว่านี่คือลูกของกูถึงมันจะผ่านเหตุการณ์แบบแฟนเก่าเมียเก่าอะไรมาต่างๆนานาแต่ผมชอบเด็กคนนี้อย่างหนึ่งคือ เขาไม่ใช่แค่เด็กกตัญญูต่อพ่อแม่นะครับแต่เขาอยากเป็นพ่อแม่ที่ดีให้ลูกของเขาด้วยอ่ะตอนนี้น้องเสือกำลังน่ารักมีแววเป็นศิลปินด้วย
ครับ
คิดว่าเราบอกเขาไหมว่าพ่อเป็นนักร้องนะวันหนึ่งเสือโตมาต้องเป็นนักร้องเหมือนพ่อ
มันแล้วแต่เขาครับ
แล้วแต่เขา
ตอนนี้มันยังอยู่ในช่วงรอยต่อที่ว่าเขาชอบอะไรเขาก็จะทำงั้น
ตอนนี้เขาชอบอะไรครับผม
มีกีฬาเตะบอลอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ชอบเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาอยากเป็นนักร้องตอนเนี้ยเพราะว่าเราให้เขาได้แค่ร่างกายหัวใจก็เป็นของเขา
อืม อืม อ่านหนังสือเยอะเนี่ย
ไม่ได้อ่านจริง
<laughs> อันนี้จากใจ
ใช่พี่มีลูกพี่ยังไม่บอกเลย
ไอ้กูไม่มี
อ๋อเหรอ
มีอันทะสองลูกอ่ะ พี่เพิ่งรู้ว่าเม้กมีชีวิตที่เคยดีมาก่อน
ก็ไม่ถึงกับดีมากครับก็ประมาณกลางๆปานกลาง
แต่ก็คือปานกลางแล้วก็สบายจนวันหนึ่งธุรกิจบ้านล้มละลายจนไม่เหลืออะไรเลยมันเรื่องจริงเหรอ
จริงๆครับเรื่องจริง
มันเกิดขึ้นยังไงแบบไหนอธิบายให้พี่ฟังหน่อย
จริงๆแล้วแม่ผมเป็นช่างเสริมสวย เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กพ่อเป็นวินมอไซค์ก็เป็นกระสางกันมากจนมาเปิดเป็นร้านขายวัสดุก่อสร้าง
ตอนนั้นก็คือ ชีวิตดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้น
มีรายได้จากธุรกิจ
ก็ว่าง่ายๆว่าเป็นเด็กน้อยที่มีเงินที่สุดแล้วในหมู่บ้านเองสินะ
เสพติดความสุขของการเป็นเม้ก อภิสิทธิ์ที่เป็นลูกคนรวยในหมู่บ้านประมาณกี่ปี
ไม่เกิน5 ปี
โอ้5 ปี
ผมว่า
ในช่วงอายุประมาณ
ประมาณ 14
14ก็เอ้าปัญหาที่บอกว่าธุรกิจล้มละลายตอน18 19ตอนโตแล้วดิ
โตแล้วโตแล้ว
ตอนที่แบบว่ากำลังเริ่มอยากจะเป็นนักร้องนี่บ่
ใช่
ตอนนั้นมันเกิดขึ้นจากอะไร
ผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรเพราะว่าน่าจะเกิดจากการแบบเขาจัดการไม่เป็นมั้งอะไรเงี้ยเงินคนก็พ่อก็ไปทางแม่ก็ไปทาง
เอ้าพ่อก็แยกทาง
ใช่ อันนี้ไม่เคยบอกใคร
เอาแล้วตอนนี้ปัจจุบันอยู่กับใคร
ก็ดูทั้งพ่อทั้งแม่แต่ว่าก็จับเขาแยกกันเพราะเขาจะไฟติ้งกันตลอด
แล้วอย่างน้องชายม่อนตอนนั้นอยู่ยังไงวันที่พ่อแม่แยกทางกัน
ก็นี่น่าจะมีแค่ผมที่ต้องดูน้องตลอด
งั้นแสดงว่าช่วงที่ชีวิตครอบครัวของเราล้มละลายแล้วก็มีลูกด้วยเหรอ
มีลูกด้วยมี
แล้วกับตอนนั้นกับแฟนยังอยู่ด้วยกันไหมแม่ของลูก
ยังอยู่ครับ
แล้วเรามาแยกทางกับ
แยกกันได้
คนเก่าตอน
5 ปีขวบ
ชีวิตมันจะเป็นยังไงวะวันที่พ่อแม่ ไม่เหลืออะไรเลย เหลือให้แต่พรสวรรค์กับลมหายใจกับความรักที่ดี
กับความรักกับความรักใช่
เราดันมามีลูกช่วงนั้นด้วย แล้วจะหาเงินที่ไหนเลี้ยงลูก
เรียกได้ว่าตอนนั้นตอนลูกคลอดนี่เป็นช่วงที่บั้นปลายของความสุขแหละของพ่อกับแม่ที่เขาจะมีตังค์นะก็โชคดีไปอย่างหนึ่งที่มันอยู่ในช่วงที่
ยังได้เงิน
ยังมีตังค์อยู่
ยังได้เงินบั้นปลายของพ่อแม่มาบรรเทาหลาน
อ่ะ
ในช่วงนั้น
ใช่
แล้วก็ให้เราได้อยู่รอดในช่วงหนึ่ง แล้วมาลำบากสุดๆจริงๆตอนอายุช่วงอายุเท่าไหร่
ลำบากสุดๆจริงๆก็สัก22
มันเกิดขึ้นแบบไหนสถานการณ์ที่คิดว่าลำบากที่สุด
ผมไม่มีเงินเลยไม่มีตังค์เลยคือมีเพลงละมีทำเพลงนั่นนู่นนี่รู้แล้วว่าตัวเองหาเงินได้จากการร้องเพลงแต่ว่าด้วยความที่เราไม่รู้ว่าเราจะเดินไปทางไหนดีมีแค่โทรศัพท์เครื่องนึงกับเงินไม่กี่บาทแล้วก็อัดลงเฟซหาตังค์หาทุนอะไรไปอย่างเงี้ยจริงๆก็ประกวดมาตลอด
เคยผิดหวังกับการประกวดไหมว่าแบบเอ้ยไปทีไรก็ไม่สมหวัง
ผมไม่ได้หวังอะไรนะผมไม่ได้หวังว่าผมจะได้อันเนี้ยผมแค่แบบขอแค่ได้ร้องเพลง
อยากมี
ให้คนได้รู้ว่านี่คือเม้ก
เคยท้อแท้จนแบบไม่อยากจะร้องเพลงไหมหรือว่าไม่เคยถึงจะท้อขนาดไหนหรือว่าเหนื่อยกับการที่แบบตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วอะไรเงี้ยเราเคยคิดไหมว่าหรือว่าวงการเพลงไม่ใช่ทางของกูเคยคิดไหม
ผมรักเสียงเพลงมากนะ ดนตรีเนี่ยเป็นสิ่งที่ดึงผมขึ้นมาจาก ขุมนรกเลยด้วยซ้ำไป เพราะว่าตอนนั้นผมก็เป็นเด็กติดกาวแถวบ้าน
อืม
ผมเนี่ย low class ที่สุดแล้วผมเป็นเด็กดมกาวดมน้ำมันดมทินเนอร์แถวบ้านดึงดาวเดินตาลอยนะ
อันนั้นช่วงที่พ่อแม่แยกทาง
อันนั้นช่วงที่สบายอยู่
ก็ยังทำ
ทำอยู่มันเป็นเด็กที่ ค่อนข้างที่จะดื้อมาก
ก่อนจะมีเพลงดังก็จะมีคนบอกว่า cover เสียงร้อง ธรรมดาเหมือนตัวก็ดำๆมีลายสักเหมือนพวกติดยาอย่างเงี้ยเคยมีคนว่าเราแบบนี้ไหมแล้วเรารู้สึกไง
ก็ยอมรับครับ
ยอมรับเพราะเคยติดจริง
ใช่ <laughs> ก็ติด
เออยอมรับแล้วก็ทำต่อ
ก็ทำต่อ
แล้วคิดว่าตอนนี้เป็นคนที่มีชื่อเสียงพอหรือยัง
ผมว่ายังนะผมมองตัวเองยังเป็นแค่นักร้องอยู่
ตอนที่ทำงานจนถึงปัจจุบันมีเพลงดังแล้วก็คือเพลงคนพอกระเทิน
ครับ
ในปัจจุบันเนี่ยพอมันมาอยู่ในจุดที่เราไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มันมา เม้กวางแผนชีวิตยังไงว่าจะประคองหรือว่าจะไปต่อแบบไหน
ถ้าเกิดว่าอีก2 ปีผมยังแบบยังมีชื่อเสียงอยู่ยัง
อืม อืม
มีงานอะไรต่างๆอยู่อันเนี้ยผมก็คงจะเก็บ เงินได้มากแล้วก็ผมไม่รู้นะหลังจากนั้นถ้าเกิดว่ามันมีอะไรผิดพลาดหรือว่าผมอาจจะกลายเป็นคนรวย100 ล้านไปแล้วตอนนั้น
อืม
อันนี้ก็ไม่รู้ถ้าเกิดว่าผมรวย100 ล้านจริงๆอ่ะผมก็เลิกร้องเพลงละแล้วก็ผมจะไปบวช
ทำไม
บอกไม่ถูกอ่ะเรามองว่าผมแค่อยากรู้ว่ามันลึกซึ้งแค่ไหนอะไรเงี้ยผมแค่อยากอยู่คนเดียวอยากอยู่เงียบๆอยากจะรู้ว่าเขาจะพูดกับเรายังไงคนข้างนอกจะมองเราแบบไหน เราจะ ตัดทางโลกไปก่อน
และบวชนี่คือบวชเพื่อแบบบรรเทาความรู้สึกเรียนรู้ศาสนาหรือว่าบวชไม่สึก
ช่วงหนึ่ง ต่างๆเนี่ย บรรเทาที่เราเคยเจอมาบ้างอะไรเงี้ยที่มันอาจจะกระทบจิตใจเราเราลงตรงไหนไม่ได้ คิดว่านั่นจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดละ
แล้วเมื่อคืนก่อนจะมาถ่ายรายการเม้กพิมพ์คำว่าผมอยู่ตัวคนเดียว มันคือความคิดหรือว่า ภาษากายที่เราอยู่ตัวคนเดียว
ความรู้สึก
เพราะอะไรถึงคิดแบบนั้น
ผมว่าคนจริงจังกับคนจริงใจกับผมมันไม่ค่อยมี น้อยส่วนใหญ่ก็เป็นผลประโยชน์ซะมากกว่า
จริงๆมันเป็นเรื่องปกติ
แล้วก็ไป ใช่แค่นั้น
ในวงการ ผมว่ามีทุกวงการไม่ใช่แค่วงการนักร้องอยากจะบอกว่าถึงจะมีเพลงดัง100 ล้านแต่มันก็มีช่วงหนึ่งที่ทุกคนบอกว่าแล้วเพลงนี้เหรอแล้วนักร้องเป็นใครทำไมกูไม่รู้จักเรารู้สึกไง
ก็ใช่ไงครับใช่ผมก็รู้สึกโอเคไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าใน MV ผมก็ออกแค่2 วิ <laughs> ซึ่งวันนั้นนะผมไปถ่ายเป็นเพลงแสดงอาการที่เขาคอมเมนต์นะว่า เพลงนี้ดังมากนะรู้จักเพลงนี้แต่ไม่รู้จักนักร้องผมไม่ได้
ตอนนี้มีด้อมนะเม้กเป็นคนที่มีด้อมแล้วก็แบบมีแบบกลุ่มสาวๆกลุ่มแม่ยกกลุ่มคนที่เข้ามาแบบโอ้โหเยอะแยะมากๆ
ใช่ ใช่ ต้องขอบคุณ
support ส่งสนามบินเม้กเป็นขวัญใจของสาวสอง
พวกเขา
LGBTQ ก็คือกลุ่มแบบเพื่อนๆเรา
อ่า
ชอบเยอะมากคิดว่าตัวเองมีเสน่ห์ตรงไหนที่แบบกลุ่มพวกนี้ชอบเรา
หน้าไทยบ้าน
เหมือนพี่เลยนะ
เขาชอบไม่คุณออกไปเกาหลีแล้วไง
เหมือนพี่เฮ้ยตอนนี้มันดีขึ้นเพราะว่าพี่ต้องทำหน้าให้มันเข้ากับสินค้าไงเป็นพรีเซนเตอร์ไงสมัยก่อนเนี่ยโหยตอนที่พี่ออกทหารใหม่ๆผมเป็นเกรียนเนาะแล้วสักลายข้างหนึ่งนิดหน่อยกูเป็นคนที่ไม่เล่นทวิตเตอร์แต่ดังในทวิตเตอร์
อืม
ผมก็งงเวลาไปแต่งหน้ามันจะมีแบบชาวสาวสาวประเภท2เนาะรุ่นพี่ๆเราที่แบบเขามาแต่งหน้าเบิ้ลกูอยากเจอเบิ้ลมากรู้เปล่าเบิ้ลเนี่ยมีคนแบบติดตามเยอะมากในทวิตเตอร์เชี่ยเลยว่ะกูไม่ได้เล่นทวิตเตอร์ <laughs> ผมก็เลยแบบสมัคร
ผมก็มีนะ ผมก็มีเอาหน้าผม
มีเหรอ ก็เลยสมัค
ไปแปะรูปแล้วก็แบบเปิดเข้าไป
รทวิตเตอร์เข้าไปดูต้น คืออะไรมาแล้วกู
มันไม่ใช่กูนี่หว่า
แฮชแท็กเบิ้ลปทุมราชขึ้นมา2แบบแบบแรกคือแบบที่เราแบบพาดเองเราแบบใส่บ็อกเซอร์แล้วมันเป็นเงาแล้วเขาก็จะมีกลุ่มแคปไปลง
อืม
แต่แบบ2คือตัดต่อหน้าแบบที่มึงพูดนี่แหละยังสีเลย
อ๋อ
บอกไงเลย
รู้สึกภูมิใจบ่
แต่นามันเป็นนากูอ่ะกูก็คอมเมนต์ตอบกลับไปว่าเบิ้ลมีคลิปหลุดออกมากระแสทวิตเตอร์มันมีคนช่วงนึงเอามาลง
อืม
Facebook กลุ่มบ้านเอามาลงบอกว่า ถ้ากูได้เท่านี้ กูยอมรับนะอะไรกูบอกอย่างเงี้ยแล้วเคยเจอแฟนคลับแบบบุกลุกไหมแบบพอมันมีเหตุการณ์แบบที่มีกลุ่มชอบทั้งผู้หญิงทั้งกลุ่มเก้งกวางกลุ่มLGBTQ อย่างเงี้ยมีคนเคยแบบบุกลุกพื้นที่ส่วนตัวมาถึงห้องหรือว่าส่งแชทลับอะไรลามกให้ดูไหม
อ๋อถ้าพื้นที่ส่วนตัวก็มีแต่ว่าเดี๋ยวพูดถึงหน้าเวทีก่อน
ไปทีแบบไหน
เราเขาจะโดนบ่อย จับหำจับอะไรเงี้ยรูปเป้ารูปอะไรเงี้ย
แล้วเรารู้สึกยังไงเขาทำแบบนั้น
ถามว่าโอเคไหมผมไม่ได้โอเคนะเพราะว่าเรา
พูดได้เลยรายการเราเป็นรายการกลาง
ร้องเพลงเราเป็นนักร้องเงี้ยเราแค่อยากนำเสนอเสียงแล้วก็โชว์ของเรา เอาจริงๆนะเขา
แล้วมันเป็นเพราะเราหรือเปล่าเพราะเราชอบถอดเสื้อโชว์เขาก็เลยคิดว่าเราแบบ
ผมไม่ได้ชอบ
แล้วใครอยากให้ถอด
ตอนที่ผมถอดเสื้อครั้งแรกอะ ที่ผมกล้าถอดเสื้อครั้งแรกคือเพลงมันเป็นเพลงแดงกับเขียว
ก็เลยถอดเสื้อ
ใช่แล้วแบบวัยรุ่นหน้าเวทีมันเดือดอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถอดเสื้อเหวี่ยงกันอย่างเงี้ย
พอเราถอดเสื้อปั๊บทางเก้งทั้งกวางผู้หญิงก็ชอบและคิดว่าการถอดเสื้อของเม้งเนี่ยเป็น
เออ
signature ไปเลย
เป็น signature ซึ่งมันไม่ใช่
มันมีวิธีแก้มันมีวิธีแก้
แก้อะไรครับ
พี่กับพี่ก้องถามว่าตอนเพลงไอ้เขียวไอ้แดงขึ้นมันดนตรีไงนะ
ยิงทนงงงอาจในวิธี
อย่างนี้วิธีพี่ก้องก็พูดมากูก็เล่นต่อ
เออ
มึงถามไอ้เขียวไอ้เขียวถามว่ามึงคือไอ้แดงกูก็เล่นไปไอ้แดง
อืม
มึงคือแดงอะไรกูคือแดงจิตรกรบ่มีธุระ
อืม
แต่โทรหาเพราะว่าเนี่ยวิธีแก้จะได้ไม่มันต่อ
เออ
มีผลงานเพลงใหม่หรือยัง
มีแล้วครับ
ชื่อเพลงว่า
อกหักรักเมีย
อันนี้จริงจังไหมเนี่ย
ไม่ใช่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 
ไม่งกูเดาทางไม่ออกเหี้ยอันไหนจริงจังอันไหนเล่น แต่ชอบแบบนี้ดีกูชอบ
เพลงเป็นเพลงอกหักเป็นเพลงอกหัก
ชื่อเพลงว่า
เหมือนเดิมบอกไม่ได้ครับ
ยังไม่มีชื่อเพลง
ยังไม่มีชื่อเพลง
ก็คือจะปล่อย
ปล่อยแล้วก็ ให้คนตั้งชื่อเพลงให้
พูดจริงไหมเนี่ย
ใช่
งั้นขอสักท่อนหนึ่ง
ความจริงสอนให้รู้ว่าเหล้าขาวมันกินยากแต่ก็บ่ยากเกินความสามารถของอ้าย
เคยฟังแล้วนี่เพลงนี้
เหล้ามันบ่แม่นแนวดี อ้ายก็เข้าใจ จังว่าคนกำลังสิตาย สิให้ฟ้อนอยู่ส่ำบ่ พี่บุ๊กแต่งเพลงเนี้ย
ลายเซ็นเขาชัดบุ๊กสุปการที่ร้องเพลงแหมไม่หยองลูกหยีอ่ะ
ใช่ ฮะ
ลงแล้วแต่เขาเรียกว่าไม่หยองลูกหยี
อันนั้น ช่วยก็ยี่ใจ
เอาเสือเขายีใจ
ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่บุ๊กด้วยนะครับบางทีผมอาจจะโดนแบบเปรียบเทียบตลอดเลยเวลาผมร้องเพลงพี่บุ๊กเวลาผมร้องเพลงคนปกเทินก็จะบอกว่าเพลงนี้เป็นของบุ๊กนี่อะไรเงี้ยผมบอกว่าผมไม่ได้มีเจตนาอยากจะไปเปรียบเทียบอะไรกับเขาเลยเขาเป็นอาจารย์ผมนะอยากให้ทุกคนรู้ด้วย ฝากบอกทุกคนด้วยผ่านรายการนี้เลยว่าผมรักเขา respect พี่ชายคนนี้มากผมนับถือเขาเป็นอาจารย์ จริงๆพี่บุ๊กสุภการนะครับผมเราก็น่ารักต่อกันดีตลอดเสมอไม่มี
ถามดราม่าเหรอ
การแบ่งแยกอะไรอยู่แล้วเพราะมันเป็นดราม่าแบบ
เล็กๆน้อยๆ
เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยผมแค่แบบอยากฝากถึงเฉยๆอะไรประมาณนั้น
ว่าอยาก จะเป็นได้ใช่ไหมบุ๊กสุปการเนี่ยอะไรเงี้ยเหรอ ฝากคำคมคำนี้ไว้ส่งท้ายครับ
ครับ
อดีตคือสิ่งที่ผ่านมา อนาคตคือปริศนา ปัจจุบันสำคัญที่สุดครับ หวังว่าวันนี้คุณจะมีความสุขกับการได้ฟังเบิ้ลกับเม้ก วันนี้ขอบคุณน้องชายมากๆขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็ขอให้มีคนรักเม้กเยอะๆเหมือนที่พี่รักเม้กมากขึ้นทุกวันนะครับขอบคุณมากครับขอให้มีงานเยอะๆมีโอกาสคงได้เจอกันอีกครับวันนี้ขอบคุณเม้ก อภิสิทธิ์ขอบคุณครับ นะ